สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ กับช่อง KYOTO series วันนี้เกียวโตก็จะมาสปอยซีรีส์เกาหลีเรื่องรักพลิกล็อกของนายหน้าหวานในตอนที่ สิบสามถึงสิบสี่ ให้ทุกคนฟังกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับฟังการสปอยกันได้เลยค่ะ เมื่อรู้ว่านาฬิกาเป็นของพระเอกยูราก็รีบขอตัวกลับด้วยท่าทีที่ตกใจ แม้พระเอกอาสาไปส่งเพราะเป็นห่วงเธอก็ปฏิเสธยูราเริ่มสงสัยความสัมพันธ์ระหว่างคุณนายฮงรันกับพระเอก พระเอกมาเห็นสติกเกอร์ที่มีเด็กในรถของเดวิดก็รู้สึกหมั่นไส้จึงเข้ามาแกะออก แต่ก็ไม่ง่ายอย่างที่คิด เขาจึงดึงจนมือเจ็บจนเข้าไปแตะรถของเดวิดเขาทำให้เสียงการขโมยดังขึ้น พระเอกเลยรีบเผ่นนางเอกได้ยินจึงชวนเดวิดไปดูเผื่อมีคนมาขโมยรถ แต่เดวิดไม่ห่วงเพราะเขาติดกล้องหน้ารถไว้ และให้นางเอกเล่นกีตาร์ต่อไป คุณนายฮงรันโทรหาพระเอกเพราะมีบางอย่างมาเสนอ แต่พระเอกปฏิเสธไม่ไปพบอเวจีมาได้ยินเรื่องที่พ่อของเธอกำลังจะถูกจับตัวไปสอบสวนทำให้เธอตัดสินใจทำบางอย่าง หลังจากพระเอกเห็นข่าวที่พ่อเวจีถูกควบคุมไปสอบสวนเรื่องการโอนมรดกยังผิดกฎหมาย ก็รู้ว่าอัยการอีคิมพูดจริงทำจริงไม่ลังเลสักนิด เดวิดเข้ามาแซวพระเอกว่าเมื่อคืนมีคนหน้าเหมือนพระเอกเป๊ะมาวนเวียนอยู่ที่รถแล้วก็หนีไป พระเอกเลยหัวเราะกลบเกลื่อนที่เดวิดเข้าใจผิดนางเอกหน้าตาตื่นมาบอกเรื่องที่เวจีกำลังให้สัมภาษณ์กับนักข่าวในฐานะทายาทของ เอส เอส Group เพียงคนเดียว เธอขอปฏิเสธการสืบทอดทุกอย่างที่ผิดกฎหมายทำให้นักข่าวทุกคนชื่นชมในความกล้าหาญของเธอ พระเอกจึงโทรนัดอเวจีออกมาพบและชื่นชมที่เธอกล้าคิดกล้าทำในสิ่งที่ยอดเยี่ยม อเวจีจึงยกความดีให้พระเอกที่สอนให้เธอรู้จักเบื้องหลังของคน เธอจึงได้ลองคิดดูว่าเธอควรจะเติมหน้าหลังของตัวเองยังไง และบอกพระเอกว่าเธอจะไปเรียนต่อที่ต่างประเทศด้านดีไซเนอร์ตามที่เธอฝัน พระเอกอวยพรให้เธอประสบความสำเร็จในฐานะน้องสาว อเวจีก็ยินดี ตกลงเรียกพระเอกว่าพี่ชายและทั้งสองก็ชนแก้วกันในฐานะพี่น้อง ยูรามาเห็นนาฬิกาของคุณนายฮงรันก็เริ่มมั่นใจบางอย่าง จึงมาหาย่าสามีคนที่มีความแค้นกับคุณนายฮงรันให้ตีพิมพ์นิยายเรื่องหนึ่งของเธอ ในความของนิยายคือเปิดเผยความชั่วร้ายของคุณนายฮงรันให้โลกรับรู้ ความจริงของโลกธุรกิจความโลภด้านนางเอกเห็นนาฬิกาก็คิดได้ หลังจากที่ยูราเห็นนาฬิกาเธอก็ดูตกใจ จึงเอานาฬิกากลับมาคืนพระเอก และบอกเรื่องที่ยูราเห็นนาฬิกาของเขาแล้วมีท่าทีแปลกๆ หรือว่าจะเกี่ยวข้องกับรหัสลับพระเอกจึงเอานาฬิกามาให้ที่ร้านดูเผื่อมีข้อมูลบางอย่าง แต่ก็รู้แค่ว่าเป็นนาฬิกาแบรนด์เนมจากสวิสเลขามารายงานให้พระเอกไปประชุมที่ เอส เอส Group ในฐานะบอร์ดบริหาร เพราะพ่อของอเวจีได้แต่งตั้งพระเอกให้เป็นบอร์ดบริหารของ เอส เอส Home Shopping เพื่อตอบแทนที่เขาทำให้อเวจีได้ค้นพบตัวเองและกลับไปเรียนอีกครั้ง พระเอกเอาช่อดอกไม้มาแสดงความยินดีกับอัยการอีคิมที่ได้รับแต่งตั้งให้เป็นอัยการสูงสุด เมื่อคุณนายฮงรันรู้ว่าเป้าหมายต่อไปที่อัยการอีคิมจะสอบสวน ก็คือเธอทำให้เธอตกที่นั่งลำบาก จึงสั่งให้ลูกน้องหาทางกำจัดอัยการอีคิมออกไป ประธานใหญ่นัดเดวิดมาทานข้าวเพื่อแนะนำให้รู้จักกับพี่ชายต่างแม่ของเขาอย่างเป็นทางการ ส่วนพระเอกก็มาพบคุณนายฮงรันและได้รับความจริงว่าเดวิดคือชเวซุนฮาและเขาก็เป็นลูกชายนอกสมรสของประธานใหญ่ และวันนี้ประธานใหญ่ได้นัดลูกชายทั้งสองไปทานข้าวเพื่อทำความรู้จักกัน คุณนายฮงรันเกลี้ยกล่อมพระเอกให้พระเอกจับมือเธอไว้และเขาจะปลอดภัยเธอจะช่วยเรื่องตรวจ ดี เอ็น เอ ความจริงจะได้เปิดเผยและพระเอกจะได้รับผลตอบแทนหุ้นตอนนั้นยูราก็จะทิ้งเขาและอาจจะกลับไปเล่นงานเขาแทนเพราะเธอคงไม่ปล่อยให้เดวิดและพระเอกเป็นภัยกับสามีของเธอแต่หากพระเอกยอมร่วมมือกับเธอเธอจะเป็นคนปกป้องพระเอกเองพระเอกจึงขอเวลาไปคิดพระเอกมาหายูราและถามเรื่องที่เธอปิดบังเดวิดเป็นลูกนอกสมรสของประธานใหญ่และบอกเรื่องที่คุณนายฮงรันให้เขาร่วมมือกับเธอที่ผ่านมาเขาไม่เคยปิดบังอะไรกับยูราจนถึงตอนนี้เขายังเชื่อใจเธอได้หรือเปล่ายูราเตือนหากเขาเชื่อที่คุณนายฮงรันพูดเขาก็จะถูกหลอกใช้ทำให้พระเอกรู้ว่ายูรากับคุณนายฮงรันเหมือนกันมากจริงๆนางเอกมาซื้อเนคไทให้พระเอกเพราะพรุ่งนี้เขาต้องไปเข้าร่วมการประชุมบอร์ดผู้บริหารเธอตั้งใจเลือกมากแต่เธอซื้อมาจากตลาดนัดทำเอาพระเอกเคืองประธาน เอส เอส Home Shopping ใส่เนคไทจากตลาดได้ยังไงเช้าวันรุ่งขึ้นพระเอกก็ยอมใส่เนคไทที่นางเอกซื้อมาให้ไปประชุมเมื่อพระเอกแนะนำตัวก็โดนตั้งคำถามมากมายแต่พระเอกก็ผ่านมันไปได้แม้จะเหนื่อยแทบล้มจับนางเอกเห็นว่าพระเอกใส่เนคไทไปประชุมพระเอกก็แก้ตัวว่าเอาเสื้อผ้าไปซักหมดเลยจำเป็นต้องใส่เธอถามต่อเรื่องการประชุมผ่านไปได้ด้วยดีหรือเปล่าพระเอกเลยต้องตอบแน่นอนเป็นใครล่ะนางเอกเข้าใจจากนั้นก็หนังสือเกี่ยวกับธุรกิจมาให้พระเอกเรียนหลายเล่มและบอกให้เขาตั้งใจเรียนอัยการอีคิมได้รับช่อดอกไม้พร้อมกับการ์ดที่ไม่มีชื่อส่งมาเธอเห็นการ์ดก็เปิดออกมาด้านในก็พบว่าเป็นคัตเตอร์ในซองทำให้อัยการถึงกับตกใจมือสั่นไม่นานข่าวที่อัยการอีคิมได้รับคัตเตอร์ก็มีคนพูดถึงแต่ทุกคนคิดว่าเธอมีศัตรูเยอะเพราะเป็นคนตรงเกินไปเมื่อได้ยินสองหนุ่มคุยกันเรื่องที่อัยการคิมที่จะลาออกด้านพระเอกเมื่อรู้ข่าวก็มาหาอัยการคิมถามถึงเรื่องที่เธอจะลาออกอัยการกล่าวว่าเมื่อสิบปีก่อนเธอได้เจอนักเรียนม.ต้นที่โดนข้อหาลักขโมยเขาขโมยรามยอนจากร้านค้าซึ่งเด็กคนนั้นยากจนมากและอาศัยอยู่กับยายและยังมีน้องชายและน้องสาวอีกเขาทำเพราะต้องเลี้ยงน้องตอนนั้นในมือของเขาก็มีคัตเตอร์หากมันถูกส่งต่อไปและกลายเป็นหลักฐานโทษของเขาก็จะหนักขึ้นเธอจึงตัดสินใจทิ้งคัตเตอร์เพื่อช่วยเด็กคนนั้นทุกครั้งที่เขากล่าวทักทายเธอเธอรู้สึกละอายที่ทำสิ่งที่ไม่ยุติธรรมแต่หากย้อนกลับไปได้เธอก็จะทำเหมือนเดิมพระเอกไม่เข้าใจทำไมต้องละอายใจด้วยเมื่อเธอปกป้องเด็กคนนั้นและครอบครัวของเขาอัยการบอกเพราะเรื่องนั้นเรื่องเดียวที่ทำให้ทุกอย่างมันมัวหมองทำให้ชีวิตของเธอต้องอยู่กับความเจ็บปวดด้านนางเอกกับเดวิดก็มาฉลองวันเกิดให้แม่นางเอกเฝ้ารอพระเอกคิดว่าเขาจะมาด้วยแต่พระเอกโทรบอกว่าเขามาไม่ได้เพราะมีบางอย่างต้องทำแม่บอกให้นางเอกย้ายมาอยู่ด้วยกันเพราะคิดว่าการที่นางเอกอยู่บ้านเดวิดมันไม่งามในสายตาคนอื่นนางเอกรู้สึกสงสารเดวิดเพราะกลัวว่าเขาจะเหงาแต่เดวิดไม่อยากให้แม่นางเอกไม่สบายใจ ยอมให้นางเอกย้ายออกไปอยู่กับแม่และเขาจะย้ายมาอยู่ห้องนี้แทนส่วนพระเอกก็อ่านหนังสือที่นางเอกอยากให้อ่านจนหลับไปเดวิดเข้ามาเห็นก็ไม่อยากรบกวนอัยการอีคิมเอาเส้นผมพระเอกมาให้ยูราซึ่งเธอบอกว่าลูกนอกสมรสมีเพียงคนเดียวก็คือเดวิดและหากยูราอยากรู้ว่าพระเอกใช่ลูกนอกสมรสหรือเปล่าก็เอาเส้นผมของพระเอกและสามีของเธอไปตรวจ ดี เอ็น เอ ก็ได้ถ้าต้องการและเธอก็ไม่ต้องการให้ยูราหลอกใช้พระเอกอีกต่อไปเพราะยูรารู้ดีว่าพระเอกไม่ใช่ลูกนอกสมรสพระเอกมาพบคุณนายฮงรันอีกครั้งและบอกว่าเขาไม่รับข้อเสนอที่เธอให้เขาไปตรวจ ดี เอ็น เอ เพราะมันดูง่ายเกินไปเขาถีบตัวเองมาได้จนถึงทุกวันนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายถ้าจบแบบนี้ก็ไม่สนุกเพราะสิ่งที่เขาต้องการไม่ใช่หุ้นบริษัทหรืออำนาจแต่เขาต้องการเป็นลูกชายที่ยอมรับเท่านั้นทำให้คุณนายฮงรันไม่พอใจมากขณะที่คุณนายฮงรันมาทำผมที่ร้านเสริมสวยก็บังเอิญได้ยินลูกค้าพูดกันถึงเรื่องของเธอที่แต่งมาจากเรื่องจริงเธอดูชั่วร้ายมากทำให้คุณนายฮงรันโกรธยูรายูราจึงพูดเรื่องลูกชายของคุณนายฮงรันที่เธอทิ้งไปและพระเอกก็มีนาฬิกาเหมือนคุณนายหน้าตาเหมือนกันเป๊ะคุณนายฮงรันได้ฟังก็อึ้งไปยูราเลยเสนอข้อแลกเปลี่ยนหากคุณนายฮงรันยอมวางมือจากตำแหน่งราชินีของ เอ็ม จี Group เธอก็จะหยุดเรื่องแค่ตรงนี้เพราะคุณนายฮงรันต้องนึกถึงพระเอกด้วยคุณนายฮงรันมาถามเรื่องพระเอกกับประธานใหญ่ซึ่งเขาก็ยอมรับว่าพระเอกเป็นลูกชายของเธอนางเอกถามพระเอกหากเขาหาที่ทางของตัวเองเจออยากทำอะไรเป็นอย่างแรกพระเอกเลยบอกมาจัดการกับนางเอกก่อนเมื่อเห็นนางเอกหลับก็บอกว่าเรามาทำสิ่งที่อยากทำกันเถอะพระเอกได้รับข้อความจากคุณนายฮงรันเรื่องนาฬิกาจึงมาพบและได้รู้ความจริงว่าเขาเป็นลูกชายคนเดียวของคุณนายฮงรันที่เธอทิ้งไปไม่ใช่ลูกนอกสมรสของประธานใหญ่เหมือนที่เขาคิดมาตลอดคุณนายฮงรันยื่นข้อเสนอให้พระเอกไปอยู่ต่างประเทศเพราะหากพระเอกอยู่ที่นี่เขาจะต้องเป็นทุกข์เพราะเธอจนไม่มีความสุขหลังจากรู้เรื่องพระเอกก็ถึงกับเข่าทรุดจนยอมินสาวคนที่เจ็ดที่แอบตามพระเอกมาอาสาขับรถไปส่งนางเอกย้ายมาอยู่กับแม่โดยมีเดวิดมาส่งและที่สำคัญเธอก็ไม่ลืมที่จะเอารูปพระเอกกลับมาด้วยแม่เห็นก็ของคืนเข้าไปตีนางเอกที่ไม่รู้จักเกรงใจเดวิดพระเอกมาหายูราและบอกเรื่องที่เขาเป็นลูกชายของคุณนายฮงรันซึ่งยูราก็ยอมรับว่าเธอรู้เรื่องตั้งแต่เห็นนาฬิกานั้นแล้วทำให้พระเอกเสียใจที่ยูราไม่ยอมบอกเขาเห็นเขาไม่มีประโยชน์เท่าคุณนายฮงรันและเดวิดเพราะเขาไม่ใช่ลูกของประธานใหญ่เห็นชีวิตของเขาเป็นของเล่นสำหรับเธอยูราเลยบอกให้พระเอกลองไปถามแม่เลี้ยงที่เลี้ยงเขามาว่าทำไมต้องบอกว่าเขาเป็นลูกของประธานใหญ่ทำไมถึงต้องยัดเยียดรหัสลับให้ด้านเดวิดก็รู้สึกเหงาเมื่อนางเอกไม่อยู่แต่เมื่อเห็นนางเอกส่งข้อความมาก็ทำให้เขาดีใจที่เห็นนางเอกสนใจเขาเหมือนกันจึงรีบขึ้นไปนอนบนเตียงและถ่ายรูปส่งให้นางเอกดูนางเอกรู้สึกเป็นห่วงพระเอกเพราะโทรไปก็ไม่รับสายพระเอกกลับมานั่งดูรูปของแม่กับประธานใหญ่ก็รู้สึกเจ็บปวดกับความจริงที่ว่าเขาไม่ใช่ลูกแท้ๆของแม่คุณนายฮงรันต่อว่าประธานใหญ่ที่ไม่ยอมบอกว่า เขาเอาลูกชายของเธอไปให้คิมมีซุกเลี้ยง ประธานใหญ่ขอให้เธอเลิกทำร้ายตัวเองได้แล้ว มองไปที่อนาคตจะดีกว่า คุณนายฮงรันไม่ต้องการแบบนั้น เพราะการที่เธอเห็นพระเอกทำให้เธอนึกถึงความเจ็บปวดที่เธอเคยได้รับ วันรุ่งขึ้นนางเอกก็ยังติดต่อพระเอกไม่ได้ จึงขอตัวไปดูพระเอกทำให้เดวิดรู้สึกเสียใจ นางเอกมาที่บ้านก็ไม่เจอ จึงไปหาที่เก็บอัฐิของแม่ และมาได้ยินเรื่องที่พระเอกบ่นกับแม่ พระเอกบอกกับนางเอกเรื่องที่เขาเป็นลูกชายของคุณนายฮงรัน นางเอกเห็นพระเอกเสียใจจึงเข้ามากินอาหาร และบอกให้เขาสู้ต่อไปและปลอบใจไม่ว่ายังไง แม่ที่เลี้ยงเขามาก็รักเขาที่สุดและดูแลเขาเป็นอย่างดี แต่พระเอกก็ยังรู้สึกเสียใจที่แม่แท้ๆของเขาน่าจะพูดขอโทษที่ทิ้งเขาไป หรือควรดีใจสักนิดที่ได้รู้ว่าเขาเป็นลูก แต่เธอกลับไล่เขาไปไกลๆอย่ามาให้เห็นหน้าอีก ทำไมอย่างนั้นเธอจะทำให้เขามันตกนรกด้วยตัวเอง แต่เมื่อเห็นนางเอกร้องไห้เพราะไม่รู้จะปลอบใจพระเอกยังไงทำให้พระเอกได้สติ แม้ว่าทุกอย่างในชีวิตเขาจะเปลี่ยนไป แต่ยังคงมีนางเอกที่ไม่เคยเปลี่ยนไปเลย ยูราบอกความจริงกับสามีเรื่องที่พระเอกเป็นลูกชายของคุณนายฮงรัน ดังนั้นเขาไม่ควรปล่อยเดวิดไว้ให้ทำงานอยู่ที่บริษัทพระเอก เพราะเดวิดจะมาช่วยให้เขามีอำนาจและแข็งแกร่งขึ้น เดวิดเอารูปนางเอกมาติดที่ผนัง และชื่นชมในความน่ารักของเธอ เดวิดมาเจอสามียูราและปฏิเสธที่จะกลับไปทำงานที่ เอ็ม จี และหากเขาต้องการหุ้นก็เอาไปได้เลย สามียูราจึงบอกให้เดวิดควรอยู่อย่างมีความสุขในฐานะของทายาท เอ็ม จี เขายังสามารถปกป้องคนที่เขารักได้ แต่ก็โดนเดวิดตอบกลับว่าพี่ชายสามารถปกป้องคนที่ตัวเองรักได้หรือเปล่า ผู้หญิงที่เขารักไม่ได้สนใจเรื่องฐานะอะไรเลย และที่เขาเลือกทำงานบริษัทพระเอกเพราะที่นั่นไม่เอาเรื่องส่วนตัวมาขวางทางธุรกิจ เขาถึงไม่ชอบบริษัท เอ็ม จี นางเอกมาบอกพระเอกเรื่องที่เธอย้ายมาอยู่กับแม่แล้วและขอให้พระเอกลืมเรื่องที่ไม่สบายใจกลับมาเป็นพี่มาเทที่หล่อเท่คนเดิมของเธอ เพราะสิ่งที่เขาทำอยู่ตอนนี้มันยิ่งใหญ่มาก พระเอกเห็นนางเอกส่งวิดีโอบอกเล่าเรื่องของเขา และมีผู้หญิงคนหนึ่งแอบชอบเขามาตลอด เพราะเขาดูดีทุกอย่างทำธุรกิจเก่งและเริ่มจากการขายถุงเท้า แต่ก็ทำให้ธุรกิจเป็นที่รู้จัก แต่มันก็มีอยู่วันหนึ่งเหตุการณ์ที่ทำให้เขากลายเป็นเด็กขี้แย แต่เธอคิดว่ามาเทจะเอาชนะอุปสรรคได้ เพราะเธอเสี่ยงเอาซี่โครงหมูมาให้เขาหลายซี่แล้ว เขาควรจะชนะมันให้ได้ เธอจะเป็นกำลังใจให้ ทำให้พระเอกตัดสินใจส่งนาฬิกามาให้คุณนายฮงรันพร้อมกับจดหมายที่บอกว่าเขาจะไม่ยอมรับข้อเสนอของเธอ เพราะเขาไม่ได้ทำอะไรผิด จึงไม่จำเป็นต้องถูกเนรเทศ และขอตัดความสัมพันธ์กับเธอ อ่านจบคุณนายฮงรันก็โกรธจนฉีกจดหมายทิ้ง พระเอกชมเดวิดที่เขาตั้งใจทำงานในบริษัทของเขาเป็นอย่างดี เดวิดจึงเสนอให้พระเอกเป็นนายแบบถ่ายเสื้อผ้าแบรนด์ของบริษัทด้วยตัวเอง เพราะเขาเป็น ซี อี โอ วัยรุ่นที่ประสบความสำเร็จ และมีคนอยากรู้จักเขามากขึ้น พระเอกจึงเอาไอเดียขายเสื้อผ้าแบรนด์เนมมาขายในโฮมช้อปปิ้ง ซึ่งผู้บริหารทุกคนก็เห็นด้วย นางเอกมาหาเดวิดเพื่อดูว่าเขาออกไปข้างนอกบ้างหรือเปล่า เมื่อเห็นภาพถ่ายของเธอที่เดวิดติดเอาไว้ก็รอว่าเขาทำตามเธอนางเอกบอกกับเดวิดตามตรง ว่าเธอจะไม่เปลี่ยนใจถึงเธอจะรู้ว่าเขาเป็นคนดี การที่เธอได้รับความรักของเขามันเป็นเหมือนความฝันก็จริง แต่เธอคงหยุดมองพี่มาเทไม่ได้ เดวิดแม้จะเสียใจเพราะรู้ว่ามันเป็นเรื่องยากมากที่จะทำให้เธอเปลี่ยนใจ แต่เขาก็จะรอต่อไปและหวังว่าวันหนึ่งเธอจะสามารถรักเขาได้ พระเอกมาพบประธานใหญ่เพื่อถามว่าทำไมท่านถึงให้คิมมีซุกแม่ที่เลี้ยงเขามาช่วยดูแลเขา หลังจากที่คุณนายฮงรันทิ้งเขาไป ประธานใหญ่บอกเพราะท่านรักคุณนายฮงรันมากจึงอยากปกป้องพระเอกไว้ ส่วนแม่ที่เลี้ยงพระเอกมาก็เป็นผู้หญิงที่ท่านรักเช่นกัน ประธานใหญ่หวังว่าพระเอกจะหารหัสลับจนเจอ ท่านจะรอ หลังจากได้คุยกับเดวิดสามียูราก็เข้มแข็งขึ้นกล้าที่จะต่อปากต่อคำกับคุณนายฮงรันและบอกว่าเขาจะกลับไปคืนดีกับยูราทำให้คุณนายฮงรันไม่พอใจอย่างมากนางเอกเห็นพระเอกนั่งเศร้าก็รู้สึกไม่สบายใจไปด้วยเดวิดเห็นนางเอกไม่สบายใจเพราะเรื่องพระเอกก็เป็นห่วงนางเอกเข้ามาลากพระเอกไปเล่นสเก็ตน้ำแข็งเพื่อไล่ให้ความเครียดหมดไปนางเอกเล่นไม่เก่งจนเซไปซบกับพระเอกพระเอกจึงจับมือเธอไว้แล้วลากเธอไปด้วยทำให้นางเอกมีความสุขมากยูรานัดเดวิดมาเจอเพื่อบอกให้เขาออกมาจากบริษัทพระเอกการที่เขาไปอยู่ระหว่างพวกเขาสองคนเขาก็เป็นได้แค่ที่ปรึกษาเท่านั้นด้านนางเอกขณะที่กำลังเดินไปหาพระเอกก็ทำให้เขาคิดได้ตอนที่เขาชวนเธอมาทำงานด้วยกันตอนนั้นเขาเองก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะประสบความสำเร็จหรือไม่แต่เธอก็ไม่ปฏิเสธและคอยช่วยเหลือและดูแลเขามาตลอดในยามเจ็บป่วยเธอมีความสุขกับสิ่งเล็กๆที่เขามอบให้และคอยให้กำลังใจเขาตลอดและเธอก็ยังร้องไห้เพราะเขาหลายครั้งพระเอกคิดได้ว่าเขาคงมีใจให้นางเอกตั้งแต่บอกให้เธอรอจนกว่าเขาจะรู้ว่าความรักเป็นยังไงและตอนนี้เขาก็เข้าใจแล้วว่าความรักคืออะไรส่วนยูราก็บอกกับเดวิดว่านางเอกคือรหัสลับของพระเอกพระเอกรู้แล้วว่าความรักคือสิ่งที่ทำให้เขายิ้มได้และการที่เขายิ้มทุกครั้งที่มองนางเอกก็เรียกว่าความรักแล้วสินะพระเอกจึงบอกให้นางเอกหยุดและรอเขาอยู่ตรงนั้นแล้วค่อยๆเดินไปหาเธอจากนั้นก็ดึงเธอมากอดพระเอกบอกนางเอกต่อไปนี้เขาจะเป็นคนไปหาเธอเองจากนั้นพวกเขาก็กอดกันด้วยความรักก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนที่ สิบสาม และ สิบสี่ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เกียวโตด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ